5 ราศีที่ในช่วงนี้ท่านเองมีเกณฑ์ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งและก็มีโอกาสที่จะมีโชคแบบฟ้าผ่าเลยทีเดียวนะครับเอาละครับถ้าท่านอยากรู้แล้วนะฮะก่อนอื่นฝากท่านกด subscribe ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากอุดหนุนกำไร kritconfirm ของผมด้วยนะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ kritconfirm ได้ทำคลิปต่อไปนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเรามาคอนเฟิร์มกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่า5ราศีที่ในช่วงนี้นะฮะถ้ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและจะมีโชคแบบฟ้าผ่าเลยนะครับ5ราศีที่ผมจะพูดนี้1เลยครับได้แก่ราศีเมษอันดับที่2ครับราศีมิถุนอันดับที่3ราศีพฤษภอันดับที่4ครับราศีพิจิกและอันดับที่5ครับคือราศีธนูนะครับผมเรียงลำดับมาให้เลยนะฮะตามอันที่ดีที่สุดก็คือราศีเมษดีที่สุดเพราะอะไรในช่วงนี้เพราะชาวราศีเมษนะครับช่วงนี้ดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีที่ราศีเมษซึ่งก็หมายถึงว่าคนราศีเมษนั้นจะมีกำลังวังชาจะมีพลังจะมีอำนาจทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จจึงเป็นราศีที่ดวงดีอันดับหนึ่งเลยนะครับอันดับที่2นะฮะได้แก่ชาวราศีมิถุนเพราะดาวอาทิตย์โคจรเป็นราชาโชคเข้าทับราศีมิถุนครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมีโชคแบบราชาได้อะไรฟุกๆสิ่งที่ไม่หวังได้สิ่งที่หวังไม่ได้นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ยังไม่ต้องไปหวังอะไรมากไม่หวังและจะได้นะฮะและดวงชะตาก็มีโอกาสได้รับรอยฟุกๆมาด้วยนะฮะอันดับที่3คือราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภนั้นเนี่ยดาวพฤหัสทับเพราะฉะนั้นก็เป็นราศีที่ดีในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะฮะราศีพิจิกเองนะฮะดาวพฤหัสเล็งเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับและอีกราศีหนึ่งคือราศีธนูนะครับราศีธนูตอนนี้ก็มีดาวราชาโชคเล็งอยู่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับทั้ง5ราศีเลยนะครับเพราะฉะนั้น5ราศีที่ผมพูดนี้นะครับดวงชะตาเหมือนกับร้ายกลายเป็นดีเลยนะครับช่วงนี้ถ้ามีการรุ้นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมีโอกาสจะสำเร็จมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งและอาจจะมีโชคฟุกๆมาจากเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือเรื่องของการงานที่คุณรอคอยมานานการติดต่อในหน้าประสานงานรวมถึงโชคลาภของคุณนั้นจะมาจากสิ่งอะไรที่ใกล้ตัวมากไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณก็คือตัวที่ลงท้ายรวมถึงเลขที่รถของคุณจะนำโชคให้คุณนะครับตรงจุดนี้มีเกณฑ์อย่างชัดๆเลยทีเดียวนะครับแต่ท่านอยากจะเสริมดวงให้ชีวิตดีกว่านี้ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตมีอุปสรรคอยากจะหาอะไรดีๆมาติดตัวผมขอแนะนำกำไล kritconfirm ของผมครับผมออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ของท่านหมดสิ้นไปเพียงใส่กำไลของผมในข้อมือเท่านั้นคาถามหามงคล11บทที่ผมตั้งใจทำอย่างดีเพื่อให้ท่านได้เฮงและปังในเร็ววันให้ความโชคดีมาสู่ข้อมือและมือของคุณครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง12ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด11บทซึ่งคาถา11บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง4หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่ ต่างๆ รวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ ท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับ ราคาวงละ 1,500 บาท ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 ท่านสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลย หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ